โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย ตอนนี้นั้นเรามาอยู่กับ Armored Warfare กันเหมือนเดิมครับผม กับ C13 TUA ฮะ Tank Destroyer ของอิตาลีครับ สายวิจัยทางเลือกเนาะ ถามว่าสายวิจัยทางเลือกคืออะไร ก็คือจะเป็นสายวิจัยที่มีการปรับแต่งรถถังได้ค่อนข้างจะหลากหลายฮะ แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเนาะอย่างเช่นว่า ทำให้ reload ระหว่างนัดเร็วขึ้น 50% หรือทำให้เวลายิงไปแล้วค่าพรางจะไม่ลดลง 30% ก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะว่าจะใส่อันไหน หรือทำให้ control จรวดได้ดีขึ้น หรือจะทำให้โหลดไวขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมปรับตามสไตล์การเล่นเลยครับผม เนี่ยเพิ่มระยะการมองก็ได้ หรือจะเอาให้เพิ่มค่าพรางก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่าครับผม อันนี้ผมกำลังปั้นอยู่นะ ก็เดี๋ยวคิดว่าอาจจะยัดดาวทองไปแล้วก็ทำให้มันเป็นขึ้น tier 7ครับผม พอขึ้น tier 7ได้ก็จะเป็นนี่ฮะ Leclerc prototype ฮะ <laughs> หรือไม่ก็เนี่ย Type 16 MCV ฮะ ก็เป็นสายวิจัยของที่จะต่อไปเป็นอันนี้ฮะ K2 Black Panther ของเกาหลีเนาะ หรือจะเล่นฝรั่งเศสก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ ผมคิดว่าจะทำไว้สองอันนี้ผมว่าจะทำไว้ด้วยเหมือนกัน น่าเล่นดีนะสองคันนี้ ผมคิดว่าถ้าถามว่าผมจะเล่นคันไหนมากที่สุด ผมว่าอยากเล่น K2 Black Panther มันได้มุมกดดี แต่เรื่องสเปคอะไรนี้เดี๋ยวค่อยไปดูว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้เอาให้ขึ้น tier 7ก่อน <laughs> เพราะว่าสายวิจัยของทางเลือกอ่ะ มันจะเก็บ EP ค่อนข้างจะสูงกว่าของสายวิจัยอื่นฮะ ซึ่งอย่างเช่นว่า นี่ฮะ อันนี้มันเก็บ EP อยู่ที่ประมาณ 310,000 ใช่ไหมในขณะที่รถประเทศอื่นเนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 ฮะ เนี่ยฮะ 270,000 มันค่อนข้างจะเก็บเยอะกว่าฮะ โอเค เรามาดูพูดถึงสเปคกันดีกว่าฮะ อาวุธจะมีทั้งหมด 2 แบบนะ เป็นจรวดเจาะลูก heat เจาะอยู่ที่ 800มิลลิเมตรฮะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 630 reload ระหว่างนัดค่อนข้างจะนานครับคันนี้ reload ระหว่างนัดประมาณ 4 วินานอยู่ฮะ แล้วก็จรวดอีกแบบนึงรู้สึกเป็นจรวดเจาะตรงส่วนหัวนะ น่าเป็นจรวดแตะอากาศฮะ ถ้าเกิดผมคิดไว้ไม่ผิดนะใช่ น่าจะเป็นจรวดแตะอากาศฮะ เจาะอยู่ที่ 400 ครับ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 350 นะ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นจรวดอันนี้น่าจะดีกว่าฮะ เจาะเยอะกว่าก็ damage เฉลี่ยมันเยอะกว่าฮะ หรือจะเล่นจรวดนี้จรวดแตะอากาศก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเล่นนะ แต่ผมคิดว่าผมใช้เจ้านี่แหละ standard เล่นง่ายดี <laughs> โอเค DPM คันนี้อยู่ที่ประมาณ 4,600 ครับผม reload 12 วิ อย่างที่ผมบอกไปฮะ เลือดมีอยู่ที่ 1,850 ครับผม เกราะไม่ต้องพูดฮะ <laughs> แต่ข้อดีของเจ้ารถคันนี้ก็คือ เราสามารถ spot ได้โดยการโผล่ไปแค่ส่วนเนี้ย ส่วนหัว เพราะว่าคันนี้เวลาโผล่ไปแค่ตรงส่วนข้างบนเนี้ย ส่วนตรงอาวุธอะ เวลา AI มันยิงอะมันจะยิงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ มันยิงจะโดนแค่ 10% ของ damage ที่ AI ทำมา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเจ็บมากฮะ แล้วเกิดเราโผล่ไปข้างคันก็เจ็บอยู่ดีนะ ความเร็วการเคลื่อนที่ ความเร็วการเคลื่อนที่สูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม อัตราเร่งอยู่ที่ 3.4 ฮะ ออกตัวไวอยู่คันนี้ ความเร็วในการเลี้ยวตัวรถอยู่ที่ 51 องศาไวมาก เลี้ยวตัวรถไว แต่จะเลี้ยวทำไมในเมื่อมันก็บางอยู่แล้วอะ <laughs> อาจจะเอาไว้ซิกแซกนิดนึงก็ได้ เอาไว้ตอนวิ่งหนีก็ได้อยู่ ระยะการมองครับ ระยะการมองอยู่ที่ 403 เมตรนะ รู้สึกว่าผมใส่เป็น skill ผู้การด้วยปะ น่าใช่ปะผมเช็คแป๊บใช่ผมมี skill ผู้การด้วยฮะ ดั้งเดิมน่าจะอยู่ประมาณ 390 ใช่ปะผมไม่ชัวร์อันนี้ผมใส่เพิ่มระยะการมองไปด้วยไง น่าจะ 395 ใช่ เออ น่าใช่ 395 ไอ้นี่ผมรวมกล้องมาแล้วผมก็รวม skill ผู้การไปด้วย ค่าพานอยู่ที่ 34% ครับผม ค่อนข้างโอเคนะ มุมกด-10 มุมเงย 30 ครับ ก็ ถามว่าดีไหม ถ้าเทียบกับเจ้า ไหนวะ Swingfire เนี่ย Swingfire มันได้ 45 องศานะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าพอใช้ได้แล้วกันนะ พอให้ยิงได้อยู่ ไม่แย่เท่าไหร่ ความเร็วการหันป้อมอยู่ที่ 53 องศาต่อวินาทีครับไวมาก หันตัวรถไว หันป้อมไว แต่ reload นานนิดนึง 12 วิ แต่ damage 630 ก็ไม่แย่เท่าไหร่ฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ Cooperation เนี่ย Scorpio ฮะ อันนี้เลยกดไปเลยฮะ โอเคครับ มาอยู่ด่านที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นห้อง tier 6ล้วนเลยนะ มีรถถังจรวดโอ้2คันเลย tank destroyer 2 main battle tank 2คัน แล้วก็ light tank อีกคันหนึ่งฮะ อ๋อใช่ผมลืมพูดไปฮะ คือไออีเวนต์ EP คูณ50อะตอนบวก50% อะตอนเนี้ยมันหมดไปแล้วฮะ ถ้าช่วงนี้ใครขาดแคลนเงินก็เล่นได้นะ ช่วงนี้มันบวกตังค์50%ก็เล่นชิวๆไปเลยฮะยังไงก็ได้ตังค์เยอะอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเรื่องเงินเกมนี้ไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ปัญหาคือ EP อะ ซะส่วนใหญ่นะ แต่พอถึงช่วง tier 9 tier 10แล้วมัน มีคนแนะนำมาบอกว่ามันจะมีภารกิจที่ได้ EP คูณ10อยู่ฮะ แต่มันค่อนข้างจะยากอยู่ มันต้องเป็นงานจริงๆอะ ผมก็ไปลองเล่นมาแล้วฮะ โอ้ มันก็ยากอยู่ฮะ แต่ถ้าเกิดรู้ trick แล้วมันก็พอเล่นได้ฮะ แต่รถถังที่ผมแนะนำว่าให้ปั้นก็คือเจ้า Challenger 2 เพราะว่ามันสามารถใช้ทำภารกิจได้นะ ตะลุยภารกิจยากๆมันตะลุยได้ โอเคฮะเราก็ไปหาที่ซุ่มเลยครับผม
Black Company. I hope you're ready for the call.
นี่หมุนป้อมไวมาก ค่อนข้างไวเลยทีนี้คันนี้ โอเคตามสวิงไฟไปฮะ
Tanks do best.
ยังไงเราก็ต้องเล่นแนวเดียวกับอันนี้อยู่แล้ว เฮ้ตามเพื่อนไปฮะ ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเรารอสไนให้ <laughs> หน้าที่เราเนาะก็คือยิงอย่างเดียวครับ นี่แต่คราวนี้ก็คือตัวป้อมมันอยู่สูงครับมันเลยไม่ต้องโหเสี่ยงไปทั้งตัวเยอะ เอ้ยนี่คันนี้นี่เลยฮะ บึ้ม600เอ้ยคันนี้นี่ ลงกดเอ้ยได้อยู่ฮะ2 นัด reload ครับผมนี่เก็บป้อมบรรจุกระสุนฮะ ระหว่างนี้เราก็รอ reload ครับผม ได้มาเน้นๆเลยฮะ เยอะอยู่ damage มันจะเยอะก็ต่อเมื่อเรายิงโดนฮะถ้ายิงไม่โดนก็ GG ฮะเอ้ยได้อยู่200เอ้ยอันนี้ฮะอันนี้เพล่างได้ไหมโอ้ไม่ได้ reload ครับ <laughs> damage จะพุ่งขึ้นก็ต่อเมื่อเรายิงโดนถ้ายิงไม่โดนก็ได้ GG <laughs> เอ้ยนี่ฟิว เล็งโอ้ดักหน้าไม่โดนติดอะไรสักอย่างนึง นี่ฮะคันนี้ได้อยู่ เรียบร้อย400โอเคปล่อยพล mortar ไปครับ
Mortar squad reporting for duty.
โอเคตอนนี้เพื่อนเก็บไปแล้ว
Deploy that mortar over here. Move. Target acquired.
คันไหน นี่อันนี้ก็ได้ฮะเก็บ
Light 'em up.
last shot เพื่อนไปก่อนฮะ ตรงนี้ได้ฮะ มีอะไรอีกอีก600 mortar ยิง ยิง ยิงยิงสักที ยิงฮัลโหล เงียบฉี่เอ้าเงียบฉี่ไม่ยิงเว้ย
Target lost.
เฮ้ยตรงนี้ฮะ ผมเอาติดหิน ตรงนี้ คันนี้นี่คันนี้ดีกว่าฮะเลือดเต็มๆโดนอยู่ เฮ้ย mortar ยิงไปแล้วไม่โดนด้วยไม่โดนอีกโอ้โห เก็บเอาพล mortar เก็บก่อนฮะ เข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย มันยิงไม่โดน เดี๋ยวตรงนี้ได้อยู่ นี่คันนี้ คันนี้ครับเหมือนคำว่า นี่ครับหลังป้อม คันไหนอีก นี่T72B ไม่ได้อยู่หันตูด 600 mortar ยิงยิงเร็ว ยิง ใส่สุดยิง นั่นแหละโดนไหม ไม่โดนยิงอะไรเนี่ย <laughs> ตรงนี้ยิงได้เปล่าไม่ได้ หาเป้า คันนี้ไม่ได้ อันนี้โอ้โหเอ้ย ดักหน้าไม่โดนเอ้ยโดนอยู่แต่ไม่เข้าไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคยิงนั้นหนึ่งเร็ว reload ฮะ หาเป้า เป้าเอ้ย mortar ยิงโดนอยู่ ตรงนี้ยิงได้ไหมไม่ได้ เอ้ยตรงนี้นี่ฮะ เพล่างโอ้ติดซากรถ เอ้ยตรงนี้ได้ฮะได้ข้าง โอ้ก็ยิงแตกก่อน โอเค บรรจุศูนย์ เฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง reload ก่อน หัวครับ ตัวโอ้โห อันนี้เยอะเกินหักเยอะเกินเอ้าอ๋อ มีระบบ APS นี่หว่า น่าจะเป็น soft kill
Target lost.
Soft kill APS มันเลยกระสุนแม่งเลยเบี้ยวเบี้ยวขนาดนั้น ผมก็ว่าทำไมยิงไม่โดน อ๋อ APS นี่ตรงนี้ได้ฮะ swing fire ตูดนี่1เม็ด swing fire เอ้ย โอ้โห ไม่ค่อยเจ็บเลยนันนี้ Swing fire swing fire swing fire โหลดเลยโหลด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  ไม่ทันเพื่อน โอเค ไม่เป็นไรฮะ ลงข้างล่างเลย ทำไปทำลายเอาเจทีเสริมฮะ โอ้โห เล่นรถนิดหน่อย ตกจากที่สูง <laughs> ลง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  ตีเอียด ดิฟ หันตัวรถค่อนข้างไว นี่ฮะยิงไป
Well done, Black Company.
เรียบร้อย
Got some of that poison off the streets.
คราวนี้ reload ระหว่างนัดนานหน่อย อาจจะทนเล่นยากไปนิดนึง แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ พอเล่นได้ ไม่แย่เท่าไหร่ ถ้าหาที่ซุ่มดีๆก็เล่นได้สบายๆฮะคันนี้ชิวๆอยู่ ถ้ายิงแม่นนะ ถ้าคนเป็นคนที่คุมจรวดแม่นถือว่าโอเค <laughs> ถ้าคุมจรวดไม่แม่นนี่ก็ ช่วยไม่ได้ฮะ <laughs> เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมเล่นแรกๆนี่โอ้โหจรวดนี่ปลิวไปไหนไม่รู้ control ไม่อยู่ เราได้ตังค์มา100,000ครับผม ผมมีพรีเมียมด้วยแล้วก็บวกตังค์อีก 50% นะ รู้สึกเป็นอีเวนต์ ใช่หรือเปล่า น่าใช่เนี่ยครับ Special Event Multiplier บวก 1.5 ก็ได้มา100,000 tier 6นี่ tier 10ได้ประมาณ 2-3 แสนฮะ ค่อนข้างเยอะอยู่ เนี่ยแป๊บเดียวผมมีตังค์57 ล้านแล้วอะเยอะมาก เล่นเกมนี้ตังค์ค่อนข้างจะเยอะ ยิ่งเล่นภาคีคูณ10อะโอ้โห ตังค์นี่ เป็นแสนอะได้ผมได้มา400,000นะตาเดียว <laughs> แต่มันต้องใช้ค่อนข้างจะต้องใช้รถเฉพาะพอสมควรนะ ที่เห็นไปกับพวกเขาอะผมไปลงมาก็คือ มีที่เขาลงเอาไปเล่นกันนะ มีเจ้า Challenger 2 อันเนี้ยต้องใช้ส่วน T14 ก็พอเล่นได้ แล้วก็มี อันนี้อัตราจรฮะ ใช่ เห็นเขาใช้อัตราจรไปเล่นด้วย เพราะว่ามันมีบาง mission ที่จะเป็นต้องใช้อัตราจรมาช่วยทำ damage ก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่ครับ เพราะว่า AI มันยิงแรงมาก ยิงโคตรแรง แต่ถ้าเกิดพอเริ่มเล่นเป็นแล้วมันจะเริ่มง่ายฮะ ตอนแรกผมยังเล่นไม่เป็นก็ไปงะงะงะอยู่ประมาณสัก 2-3 รอบ แล้วพอเริ่มจับทางได้ก็สบายเลยครับทีนี้ แต่มันก็ลำบากอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ารถถัง ที่ผมใช้เป็น T14 อะตัวรถมันสูงแล้วมันโดนยิงง่าย เพราะว่าตอนไปปะทะจริงๆอะ AI มันจะยิงช่วงตรงช่วงเพจล่างเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเกิดบ่อยพอสมควร <laughs> เกิดบ่อยใช้เลือดบ่อย ก็ลำบากอยู่ฮะ โอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมกับเจ้า C13 TUA ไปก่อนนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะฮะ ถึงแม้จะเลยมาแล้วก็เหอะ <laughs> โอเค ไปครับ สวัสดีครับ